สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวครับ พาขึ้นบักม่วงครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาขึ้นบักม่วงครับมื้อนี้ นี่ ม่วงแก้วครับ พันธุ์พื้นบ้าน มะม่วงแก้ว กำลังเหิมกำลังสุกครับ ต้องเอาไปบ่มครับพี่น้อง พันธุ์นี่มันสิมักเน่าแล้วก็ร่วงลง มักมีหนอนมาจ่อ สิเอาไปบ่มกับ แม่บอกเอาไปดองครับ เอาหน่วยดิบ หน่วยเหิมไปดองนำ มันบ่ดกขึ้นมา ทรงดกอยู่ครับ นี่ มดแมงจ่อแล้วครับ กินได้บ่นี่ หนอนเข้าไปจ่อครับ ทั้งหมด ได้บ่ เอาไว้ก่อน กำลังเหิมกำลังเหลืองครับ ม่วงแก้วพี่น้อง ม่วงแก้ว ฮ้อนฮ้อนครับ แล้ง ทั้งฮ้อนทั้งแล้ง พ่อหัวตาเอากล้าครับ มื้อนี้พ่อเอาข้าวปลูกมาลงน้ำ หัวตาเอากล้าครับ ฝนก็บ่ตก แห้งพอเทีย นำเบิ่งกันครับพี่น้อง ม่วง เอาได้หน่อยบ่ให้หนอกดอกครับ เอาหน่วยใหญ่ก่อน หน่วยมันสีเหิมๆก่อน ไม้ซอยเอาครับ ประดิษฐ์เอง <laughs> แนวซอยบักม่วงครับ ฝาใส่แก้ว เอา คือบ่เข้าดังความคิดล่ะครับ <laughs> เอา เฮ็ดทางอันนี้ผิดทางมันตัวนี้ โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ กำลังเหลืองครับ ครับ โอ้ โอ้ หน่วยเป็นไงครับเนี่ย เข้าได้ปะเนี่ย มับ โอ้ ไงแท้ มับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว ยังไงเลย นั่น โอ้ นั่นกำลังเหลืองครับ ไกลๆ พุ่นครับ กำลังเหลือง กำลังเหลือง ดี โอ้ หลุดจ้ำ ไปลงไปเก็บเอาครับ เริ่มแล้วครับเนี่ย หลายครับผม นี่หน่วยครับ ครับ ส่วนผม ส่วนผมก็มีอยู่ครับ เกือบเต็มถุงพี่น้อง เอาลงไปไว้ก่อนครับ ค่อยจะขึ้นมาเอาอีก ยังเหลืออีกหลายอยู่ ได้ครับ ดกตัวนี้คุณพี่น้อง หน่วยใหญ่หลาย บ่เข้าขวด เอ้า โอ้ย โอ้ย หลุด โอ้ย แตกซ้ำบ่ มือ ไม่เหลืองครับ โอ้ ตัวนี้ ม่วงแก้วครับ ตัวนี้ใหญ่ๆ คือนี่ พอแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ายังเหลืออยู่ครับ พูดนะ เอามันหน่อย <laughs> เฮ้ย ถุงอีกครับ หลายหลายพี่น้องหลาย เฮ้ย ม่วงแก้วซุมนี้มันหล่นลงมาแตก ไว้แต่ไปกินส้ม กำลังสุกก็มีครับ เพิ่มพวกนี้ก็ บ่มไว้คราวเดียวก็สุกครับนี่ เหลืองแล้ว ม่วงแก้วพันธุ์พื้นบ้านครับ ซุมื้อนี้มัน เขาเจ้า มันหลายนะครับ พันธุ์บักม่วง อันนี้พันธุ์บ้านๆ ครับ ม่วงแก้วกินสุกก็แซ่บครับ กินส้ม ส่วนหลายกินส้มสิแซ่บผมว่า แม่นแท้เพิ่มๆ นี่คักครับ แม่จะไปบ่มแล้วก็ดองครับ ดอง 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 ดองไว้กินช่วงมันบ่มีบักม่วงครับ แล้วก็หน่วยงามๆ กินส้มจักบาทกันพี่น้องบาดนี้ หน่วยใดมันสิแซ่บ หน่วยใดมันสิเหิม มันหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เหิมไป โอ้ กำลังเหลืองพอดีครับ นี่ละ ได้การครับนี่ เพราะว่านี่กินส้มแซ่บที่มันช่วงอ่อนๆ ครับ ช่วงมันบ่ทันเข้าแก่น ช่วงนั้นก็แซ่บ กับช่วงเหิมนี่พี่น้อง มันสิบ่ส้มหลาย สับครับบาดนี้ ปลาหวานมาแล้วครับ ปลาหวานพี่น้อง ปลาหวาน โอ้ย น้ำลายแตก เห็นน้ำปลาหวานนะ มาครับพี่น้อง ส้ม กินส้มกันครับ มาครับ ขออนุญาตจะค่ำครับพี่น้อง ครับ จังดูดนิ้วพี่น้องขออภัยครับ บางคนสิว่ามุกก็มุมม่ามแต่ แบบนี้ก็แซ่บครับ ม่วงครับ ข้าวคั่วติดหนวดแล้วบัดนี้ เอาม่วงไปกินกันพี่น้อง ม่วงแก้ว ครับ เข้าบ้านเอาม่วงไปดองครับมันเนี่ย พริกเบิดครับ
ดองครับวันนี้พี่น้อง ใส่เป็นหัวเชื้อดองมะม่วงครับ โฆษณาให้เพิ่นตรานกแก้ว ดองมะม่วงครับ อันนี้น้ำผสมมาครับ หัวเชื้อสำเร็จครับพี่น้อง ผสมมันกับสีผสมอาหารโน้นสีเหลือได้นี่ สีผสมอาหารสีเหลืองเข้าไปนำครับ
มันท่วมบักม่วง
เอาถ่วมแล้วบอกคุณยาย
ท่วม เดี๋ยวก็ทิ่มทันตัว มื้อรุ่นก็จังหาแนวอื่นมาดองอีกคันบ่ไปเอาบักม่วงมาดอง
เข้าไปเนี่ย เข้าไปเลย
พอละมั้ง
ผมลงบ่ปล่อยเลย
บ่ต้องไปบาย
บ่ต้องบายมือบ่ถือบ่ต้อง
แต่วันก็ท่านเป็นหยังเนาะบายเดี๋ยวนี้ บัดยามมานั่นพุ่นเขาจังว่าบ่ให้บายบัดยามเฮากิน
ปิดเลยติ
เอาใส่อีกก็ได้ตัว บักม่วงบ่มีอีกติ
มีอยู่บ่ได้เอามาเบิดเด้นี่
เฮาเอามาใส่ทีหลังมันสิเน่าบ่วะ
ดองไว้กินช่วงบ่มีบักม่วงครับพี่น้อง
คือยังบักม่วงยังน้อยอยู่
ถังบักแง่ครับ ได้เทิงบักม่วงดองได้เทิงบักม่วงสุกได้เทิงบักม่วงกินส้มพี่น้อง เดี๋ยวซิมสู่เบิ่งครับบักม่วงสุก ปิดท้ายกันแล้วกันครับพี่น้อง คันบ่ดองไว้ก็กินบ่ทันครับ ดองไว้ช่วงบ่มีก็เอามากิน โอ้มันเป็นมักเป็น หนอน มันต้องเอามาบ่ม มันมักสิเป็นหนอนมาจ่อครับเห็นบ่ นี่ หนอนแมลงวันทองบ่เพิ่นเอิ้นจักบ่แม่นอิหยังบ่ครับ มับโอ้ ของแท้ครับ อู้ สุกโพดตัวนี้หน่วยนี้ ครับ หวานเหมือนกันครับ หวาน บายข้าวหรือว่าข้าวเหนียวบักม่วง สิแซ่บครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้พาไปเอาบักม่วง อยู่นาเนาะครับเนาะช่วงนี้บักม่วงออกหลายหลายหลายสายพันธุ์ บักม่วงก็ออกครับ กินบ่ทันก็เก็บมา ดองไว้กินช่วงที่บ่มีครับพี่น้อง ร้อนครับอากาศฟ้าก็ครึ้มๆจักสิตกบ่ตกพี่น้อง ก็กำลังป้วมเอากล้าครับพอเอาของปลูกลงน้ำมื้อนี้แหละครับอีก 2-3 มื้อก็น่าสิได้หว่านกล้า ยังบ่มีน้ำมีหยังอยู่ครับอยู่นาก็ได้แล้งครับปีนี้แล้งแท้8 2หนเขาว่าแล้งแล้งอีหลีครับพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ สิพาไปตรวจลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องค่ามื้อนี้เลขออกครับวันที่1ตรวจลอตเตอรี่มาแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง